นี่สองคนนี้ให้หมดทั้งนั้นแต่ไม่อ่านก็ทุกคนผมให้หมดแล้วแต่ไม่อ่าน
อ๋อพอเจ็บพอใจพอดีเลยอ่ะ ในในโมในโม ในโม ตรงเลย
จุ่ม
เพิ่งลงเมื่อกี้ ทำไมรู้เพิ่งลง
โอ้เด็กๆมารอแล้ว
เดี๋ยวเขาจะไม่ปลูกไม่ไหวเพราะว่าถ้าถ้าเอยยกไปนะมันรากแก้วมันก็ไม่มีอยู่ดีก็บอก
โอ้โหเพื่อ ไอ้ อินทผลัมเนี่ยต้องตัดต้นยางต้นขนาดนี้ทิ้งเลยเหรอ
ไม่เอาก็ได้ไม่ตัดก็ได้ ก็บอกว่าถ้าถ้าขุดไปมันก็รากแก้วไม่มีอยู่ดีก็บอก
โอ้โหมัน
ตัดต้นในอะไรน่ะ
มันโตแล้วมันกำลังโตแล้ว
ต้นฝ้ายคำต้นอะไรไปต้นนึงแล้วเนี่ย
อ่า
ไม้คำมันแตกได้
โอ้โห
แม่ตอนนี้ไปทางนี้ป่ะนะ
ดึกดังมารอด้วย
ทางลงทางสะพาน
กราบสามปีเราด้วย
ไปไปทางนี้ก็ได้ฮะ
เออแต่โรงสีก็ต้องไปทางนี้
อ่ะ
บวรไปก่อนบวร
ออกทางโน้นมันออกทางนี้ไม่ได้เขาเขากั้นนะ ต้องไปออกทางโน้น
ลงผ่านสวนแม่เปลี่ยน ไปดูพาเจอร์คาม่าอะไรนะ
อ่า
เพิ่มมาเพอเจอร์เพอเจอร์เพอเจอร์คำว่า
นี่ไงพูดพูดเรื่องอะไรเรื่องกลับคำอ่ะ
เนี่ยของกินของเกินทั้งนั้นโอ้ยเยอะแยะเนี่ยดูที่เนี่ย
มันไม่มีโฆษณาในทีวีครับ
เนี่ยยอดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหนี่สิบเอ็ดยอด ที่ได้หนึ่งจาน
จะซื้อแล้วเอาครับถ้าเก็บเองไม่ไม่เก็บหรอก
ไม่เอา โอ้ยนี่ไปเปิดหน้าเปิดท่าแล้วเน่าหมดแล้ว โอ้โห คนอ้วน ไม่ยอมผอมเลยสองตัวเนี่ย เป็นไหนอีกตัวหนึ่งอะ
อยู่ในทุ่งหญ้าตรงเดียวกันอยู่ค่ะ
<laughs> ยังกินหญ้าอยู่เหรอ
เล่นอยู่ครับ เล่นอยู่
ของใครทิ้งแล้วอ่ะ
เนี่ยใครทิ้งอะไรเนี่ย
เวลาจะรายงาน
เออเนี่ยใครทิ้งเสื้อทั้งตัวเลยเนี่ย โอ้
กางเกงครับ
กางเกงเหรอ
กางเกงครับ เกง
อย่างดีเลย ทิ้งได้ไง
อ๋อตักที่พา
มันอ้วนกับเพื่อนหน้าคม
อันนี้คือจอยเธอเนี่ย อ้วนจอยวะ
เฮ้ยไปยังไงมาไงมาจากไหน
ไม่ใส่กางเกงไม่ใส่กางเกง
เอ้ยมาจากไหนเว้ย
ไอ้ก็ไปหาของกินเลี้ยงลูกนี่เนี่ย
เฮ้ย
ของกินเลี้ยงลูก
แสดงว่ามีลูกนี่มีลูก
ไม่ไม่มีหรอก อย่างนี้ไม่มีลูก
นี่ครับนั่นแหละ
ไม่มี มัน
น้อยไม่มีแล้ว
ยังไม่มีแล้ว
นี่
โอ
ส่วน้พวก
เสียงอะไร
ส่งเสียงตัวน้อยๆนี่ก็อยู่คอนโดนี่ครับพระท่าน อยู่คอนโดหลายชั้น
พวกนี้นี่แสนสำราญเลยนะมีคนสร้าง สร้างวิมานให้อยู่โอปราสาทสร้างปราสาทใหญ่ให้อยู่โอ้โห
ปลูกข้าวให้กินอีกต่างหาก ไม่ปลูกข้าวกับมาเทมากลางให้กินอีกต่างหาก
ปลูกข้าวปลูกถั่วให้กินอีกตั้งหากโอ้โห ยอดเลยพวกนี้เนี่ยมันมีบารมีเนาะ
บุญไปบุญมา
<laughs> เราเป็นขี้ข้ามัน
แข่งกันบ่ได้บุญไปบุญมัน
เราเป็นขี้ข้านกพวกนี้
ตกลงจะไปไปทดลองวันไหนอันเนี้ย
รถมันไอ้น้ำมันจะลงหมดแล้วจะไปทดลองไปไรเนี่ย ยังไม่ได้มีใบพัดยังไม่มีใบ อันนี้เลย
เออ
ใบพัดก็ไม่มีแล้วเมื่อไรจะมีใบพัดเนี่ย
ลำนี้เหรอครับที่ว่าแล่นเร็วมาก
แทงคำฟ้ายังไม่ทันแล่นเลยจะรู้ว่าเร็วแล้วเหรอ
เร็วมันวิ่งเร็วนั่นแหละ
ยังไม่ทันแล่นเลย
ฮะ
เร็วๆอะไร
เห็นเทพเมื่อไรจะไปทดลองวันไหน จะไปลองวันไหนอ่ะ
มันต้อง
ไอ้มันวางแท่นเครื่องยังไม่จบครับ
เออยังไม่จบ้
โอ ยนี่สี่สูบเองมันต้องใส่แปดสูบที่
โอ้หนักโอ้โห
เนี่ยยัง
จะขับไหวเลย
ไปวางมันจะไม่จมแล้วเรือ
ไม่หรอกเนี่ยไม่ไหวหรอกดิ
จะหนักเลยนะ
คนขับไม่ไหวหรอก
จริงๆจริงๆเขาไปทำเครื่องใหม่แต่แต่ทีนี้มันต้อง
มันต้องสูงกว่านี้อีก
ตัวนี้มันต้องมาอยู่นี่มันถึงจะ ให้มัน balance กันก่อนมันยังไม่จบ
โอ้ใช่ใช่มือหนักตายเลยมันไม่ลั่นใช่
เครื่องหนัก เครื่องหนักโคตร
ใส่ผุดดู
ยกขึ้นดูดิโอ้โ
นั่นละ
ไม่ไหว
ห
มันหนักอยู่แต่เขายังทำไม่จบไงเขาจะเลื่อน
นี่ไงเขาต้องเลื่อนประตูนี่ไง
อ๋อให้มัน balance นะ
อ่า โอ้ยจิ้มไปดำเลยเว้ย
มากเลย
โอ้ยเช็ดหน่อย
เออผมเห็นนั่นน่ะเพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็นไอ้ล่างมือด้วยนะกำลังโทรศัพท์อยู่
แต่ว่ายุคนี้ต้องใช้สแตนเลสแล้วใช้ไม้ไม่คุ้ม ตอกมันยาชั้น
ไม่อันนี้มันอลูมิเนียมครับไม่ใช่สแตนเลสครับ
เนี่ยฝา กระดานหน้ากว้างแบบนี้มีเหลือสัก
อลูมิเนียมก็ดีแล้วนะพัฒนาทำ
เจ็ดเจ็ดแปดนิ้วไหม มี
ปัญหาเรื่อง
มีกระดานหน้ากว้างอย่างนี้เหลือเหลือสักเจ็ดแปดนิ้วไหม
โอ้ถ้าอลูมิเนียมมันหลายตังค์
เจ็ดแปดนิ้ว
ไอ้ถ้าไอ้สแตนเลสเนี่ยหลายตังค์อันนี้มันอลู
เสด็จ
มีกระดานแบบนี้นะ
มิเนียม
รู้สึกว่า
แปดนิ้ว
เป็นแถบ
อ่าแบบนี้แค่นี้เอง
โอ้ยเยอะแยะเลย
แต่ว่ามันต้องหน้ากว้างด้วยนะ
ก็แปดนิ้วก็แปดนิ้วดิ
เอ้ยไม้ไม้นี่ของเราใช่ไหมเนี่ยเรามาทำ
ของของเราครับ ไม้สัก
ไม้สักเลยนะ
ข้างในเป็นโฟมใช่ไหม
อ่าข้างในโต้งเขาบุโฟมไว้ครับ
น้ำไม่ขังใช่ไหมมีโฟมขัง
มีมีครับมีน้ำขังได้ครับแต่ว่ามันจะซึมมันจะไหลไปท้าย
อ๋อเหรอ
มันจะมีรูไปครับมันจะรูไปท้าย
แสดงว่าไม่จมอ่ะ
จม
ก็ยังไม่มั่นใจครับน่าจะจมอยู่
ไม่แน่หรอกไม่แน่มันจะพอทูมันจะพอรับน้ำหนักได้ไหม
แต่ที่ใส่ ที่ใส่โฟมไว้นี่ก็กันว่าไม่ให้มันจม ครับให้มันมีโฟมพอพยุง แต่มันจะทานเครื่องได้
เครื่องมันหนักมากเลย
หัวมันชี้โดเลยแล้ว
ไม่ใช่มันเขย่าแล้วไม่งั้นไม่หลุดเลยเป็นชิ้นๆเลยนะ
ไม่ตอนลงน้ำมันจะเด้งขึ้นเปล่าไม่รู้นะยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ครับผมครับถ้าถ้ามันจมปุ๊บหนักเครื่องเครื่องมันก็กดท้ายลง
อ่าโอ้โหแสงสาดพญาแร้ง ปั้งเลยโอ้โห สมเด็จปู่ก็โอ้โหเต็มหน้าเลยแสงโอ้โฟกัสพอดีเลยไฟ ไม่ใช่ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ ไฟ
ลำแสง
นั่นนะเขาเรียกอะไร พระไอ้แสงส่องส่องอะแสง
อ๋อไอ้ที่ก็ยิงไอ้นั้นน่ะ
เขา
เลเซอร์
ไม่ใช่ ไฟไม่ใช่แสงเฉพาะไอ้ ไฟไฟ follow อะ follow อ่า follow อะโอ้โหนั่นน่ะเปี้ยงเลยเนี่ย แสงคนนี้ follow พญาแร้งเลยโอ้โห
โอ้โห
อ่าต้องกำแพงเลย อ่าไฟ follow
รีบมาจากสวนอย่างเร็ว
ไม่พอจากสวนอย่างเร็ว โอ้นี่ทองนาคเงินเนื้อทองเงินนาค
ฝุ่นเต็มหมดเลย
ฝุ่นเออ ทองเงินนาคเต็มไปด้วยฝุ่นเลยเนี่ย โอ้ยมันบ้านร้างเมืองร้างแท้ๆเลยเว้ย มีแต่ขี้นกขี้หนู โอ้ บ้านร้างสร้างมาไว้สำหรับเพื่อให้มันร้างนั่น สร้างมาทำไมสร้างไว้เพื่อจะให้มันได้ร้าง เออเสียงไม่ค่อยก้องเท่าไหร่เนาะ ธรรมดามัน ลงขนาดนี้เสียงมันจะต้องก้องเนาะนี่ก็ไม่ก้องเท่าไหร่เนาะเสียงใช้ได้ โอ้ยฮะบ่มีรถขี่เว้ยเฮาก็ต้องย่างเอา
โอ้ยงั้นไปหา ของเรือใส่บาตรก็เลยมาให้พ่อเป็นแก่น
เฮาบ่มีรถขี่เว้ยบ่มีรถขี่คือเพิ่นเฮาก็ต้องย่างเอา
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
เพิ่นมีรถขี่เพิ่นก็ขี่รถโก้เลย เฮาบ่มีรถขี่เฮาก็ย่าง ง เยอะ มันก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่หรอกไม้ไผ่ตอกตะปูใส่หน่อยๆ
เขาทำขายผมไม่ทำไส้เว้ย
ไม่ของมันก็ไม่ค่อยนานหรอกไม่แข็งแรงหรอกพวกนี้
กันนั่นแหละเขาก็รู้อยู่
มันทรุดมันโทรมง่าย
แต่มันพังก็จะมาซื้อใหม่
ดูแต่พวกนี้นี่เหียนเมื่อละเนี่ย
เออ
เหียนเมื่อละ มันเหียนเมื่อละ
แต่คนเขาทำเป็นเขาบ่ซื้อหรอกแต่เดี๋ยวคนมาซื้อเขาทำบ่เป็นเขาก็รู้อยู่
<laughs>
ลิฟต์มันใช้ได้ป่ะ
ลิฟต์ที่ไหนมีห้อยไม่ไม่ถึงขั้นลิฟต์หรอกลิฟต์เป็นล้านนะ ซื้อห้อยมาตัวหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอก
ชักรอบ
ลอกกันแหละห้อย
รอบรอบมอเตอร์
อ่า เสร็จแล้วมาทำไอ้นี่เอาแล้วก็เอาไม้ เออเอาโครงเหล็ก เหล็กซีเอาตัวซีเหล็กซีแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป
แล้วห้อยตรงกลางห้อยตรงกลาง ห้อยกลาง
ห้อยกลาง ดึงขึ้นดึงลงให้มันอยู่ในร่องไม่ให้มันแกว่งไปแกว่งมาเท่านั้นแหละ ลิฟต์ที่นี่ นี่
น้ำมันเครื่องไหล เอาไว้ทำอะไรตัดดิน ปั่นดินนะฮะ
หยอด หยอดมาหยอดเมล็ดเมล็ด
อ๋อนี่มีใส่เมล็ดตรงนี้อ่ะ
หยอดเมล็ด
โอ้โห
นี่ไงใส่ตรงนี้
มันไหลออกมา
นี่
นี่ไงมีท่อไหลนี่มาต่อกันเนี่ย
โอ
ท่อ
จะหยอดตัวไหนหยอ้ดตัวเล็ก
มีเมล็ดข้าวโพด
จะหยอดเล็ก
นี่นี่เมล็ดข้าวโพดครับ
มันก็ช่างสร้างกันจริงๆเราคิดกัน
สั่งมาก็มีคนซื้อ
คนคนโง่เยอะเนาะ หนึ่งคนโง่สองคนขี้ค้าน
ขี้ขาน
โง่และขี้ค้านเยอะ
โง่แล้วแถมขี้เกียจอีกเนาะ
ก็ต้องซื้อกัน
ถ้าโง่แล้วขยันมันจะซวยนะครับ
เอ๊ะว่าเราจะไปลงสีใช่ไหมเนี่ย
ครับนี่เดี๋ยวเลาะตรงนี้ครับ
โง่แล้วขี้เกียจยังไม่เสียหายมาก
ออกโค้งๆเนี่ยครับ
อ่า
ถ้าโง่แล้วขยันด้วย
ของพังหมดเลยจิบหายไปป่วงหมดก็โง่ขยันเนี่ย มันเหี่ยวๆอย่างงี้มันไม่แลหรอกที่นี่ไม่แลหรอกอย่างเงี้ยโห
ขาดน้ำ ถ้ามันเยอะเกินมันจะเป็นโรค
ผิวก็ไม่งาม
จะมีโรคไอ้
กระปูดกระเป๋าเหมือนกับ
ตุ่มเหลืองโรคอะไรของมัน
ท้าวแสนปมเว้ย
เป็นธรรมชาติอะไรมีเยอะมันก็โรคเยอะ
เคี้ยวดีจริงๆบรรดาเนี่ยโอ้ แต่ก่อนนี่มาใหม่ๆโอ้ยหัวแดงเกลี้ยงไม่มีอะไรมีแต่ดิน กับน้ำเน่า กับไม้อุ่ม ไม้อุ่มทำอะไรก็ไม่ได้ จะใช้อะไรไม่ได้แล้วไม้อุ่มเนี่ย ปล่อยให้ตัดออกมาเป็นฟืนอย่างเดียว ตัดออกมาแล้วก็ทิ้งให้แห้งแล้วเป็นฟืน
เป็นโรคหมดแล้ว
ถางหญ้าเลยเว็บ
อ๋อเป็นโรคเป็นเพี้ย
เอาหญ้าเอาหญ้า
โอ้ยไอ้เกิ้งเนี่ยมัน เหลือเคิงเดียวเว้ย อีเกิ้งเหลือเคิงเดียว
เฮ้ยทำไมมันยังมีอยู่ได้
<laughs>
สายแล้ว
มันค้างมันเดือนแรม
สายขนาดแล้วยัง
มันค้างมันค้างเดือนแรมมันค้างไม่หายไปไหนหรอก เดือนแรม
ข้างขึ้นมันจะขึ้นตอนหัวค่ำ
อ่าค้างค้างแรมมันจะค้างอยู่บนบนฟางนี่แหละ
ตรงนี้พลังเราเสี้ยวเดียว
สู้แล้วมันรู้แสงอาทิตย์ไม่ได้เนี่ยมันอยู่มันสู้แสงอาทิตย์ไม่ได้มันเลยหมดความจ้าเลย
ก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่
อ่า
บรรยากาศสีฟ้า
โอ้นี่เต่งเลยว่าลูกต้นนี้นะลูกโอ้โหอ้วนเลยเว้ย โอ้ต้นนี้เนี่ยอ้วนเลยลูกอ้วนเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่โรงขยะเนี่ยเป็นโรงสะอาดนะครับ
โอ้โหแปลนเตือนเลยนะ
เออเราบอกว่าเป็นนางให้เราเนี่ยมาสั่น เออไปซื้อมามาสั่น
โอ้ไปซื้อมาอีก
เออ
โอ้ยทำไมมันอย่างนี้ก็ขยะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมันต้องไปซื้ออีก
ไม่รู้
โอ้ยเว้ย
คนมีเงินสักอย่าง
อ้าวซิดดาวจอ พัก
นั่งให้แน่
พักแรง
นั่งให้แน่
ข้างบนนี่อะไรคะท่าน
ฮะ
ข้างบนอะไรคะ
ไฟตรงใส่อ๋อจะเคาะระฆังหรือเปล่า
ผมกลัวมันร่วงลงมานั่น สายไฟไม่ขาดนะ
ไม่ไม่ขาดหรอก
เขารู้ว่าจะมาสี่รูปนี่พอดีเลยนะ
อ๋อมีแขกมาแล้ว
แขกมาแล้วเคาะหน่อย
คืนนี้รายการ พระพิธีมีตีกังสดาลนะแปลว่าจบแล้วนะ
เออใช่ค่ะ
แตก
สัญญาณกังสดาล
บีบแต่
กังสดาลกังสดาลแบบพม่าเหรอครับ
ไม่รู้ได้ยินเสียงแป้ง ออกมา
โอ้ของพราหมณ์ของพราหมณ์
เขาบอกว่าเหมือนสัญญาณว่าเนี่ย
ก็ตีใส่ไมโครโฟน ถ้าตีไม่ใส่ไมโครโฟนก็ดังไม่ถึงหรอกคนเยอะขนาดนั้น
ตู้ตู้เจ้าทางเหนือเวลาบิณฑบาตอ่ะจะมีเณรน้อยนำหน้าแล้วก็ตีกังสดาลปัง ให้รู้ว่า
มาเอาเหรอเด้อมาเอาเหรอเด้อนะ
เณรน้อย แล้วก็มีพระที่จังหวัดอ่างทองบิณฑบาตจะมีหาบตะกร้าด้วยนะ
มีถ้วยถ้วยมีถ้วยใส่ใส่ใส่อาหารด้วยมีถ้วยใส่แกงใส่ผัดอะไรด้วย
รู้จักเครื่องทุ่นแรง มีรถตุ๊กแล้ว ตุ๊ก
รักษาประเพณีไว้
ช่วยคนสำคัญ สะอาดก็คนนี้ค่ะ
โอ้ยแปลนดีเว้ย สะอาดสะอ้านดี
เที่ยงดีแล้วต่อไปจะปลูกหญ้าป่ะ
ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
เรื่องสันป่ะ
ตอนนี้ซื้อใหม่ก็ผิดหลักสคจเลย
ขึ้นเองเป็นหญ้าธรรมชาติแข็งแรง ถ้าเรา
ยังยังอยู่เรื่องเก่าอยู่
หญ้าธรรมชาตินะ
ม้าหิน ม้าหินท่านถามม้าหินซื้อมา
หรือว่ามีจิตศรัทธาอยากได้ของใหม่มาให้ในเงินสกจจะมีของเก่าใช่ไหม อันนี้พี่ซื้อมาเองเหรอ
ครับมันไม่ไม่ พ่อท่านมานั่งครั้งเดียวคุ้มครับ
โอ้
แล้วอันนี้ไว้ทำไมคะระฆังเหรอ
ก็มันก็แขวนไว้สวยๆอย่างนั้นนะครับ
อ้าวไปตีผิดเขาแขวนไว้สวยๆไม่ใช่แขวนไว้ให้ตี
อ๋อเป็นกระดิ่งไฟฟ้าใช้ไม่ได้แล้ว
เอาไว้
แต่เสียงดีนะ
เอาไว้ที่ศาลาตอนสมณะเทศสามนาที
เวียนเวียนเวียนทำหาคอยไม่ได้
เป้งๆเลยเนาะ ไป let's go
นมัสการค่ะพ่อนมัสการค่ะ
สาธุ
นิมนต์ท่านไปดูผักผักกระถางนะครับ
โอ้ยต้นมะขามมันจีกันอยู่
พาไปอาสันพาไป
ครับนิมนต์ท่านไป
มะขามจีม่อนฮะ
ผักกระถางครับ
ผักกระถางเลยปลูกผักกระถางกันโอ้นี่เหรอข้างๆนี่เหรอ
ครับ
โอ้ไปไปชมให้หน่อย
ปลูกได้ปลูกได้ทั้งปีครับ
โอ้ปลูกได้พวกเราก็ปลูกไปเถอะรับรองปลูกมาไม่มีอะไรก็ไปแจก
ผักกระถาง เล่น ได้ของเล่นใหม่ นั่นไง
อันนี้อายุได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์โอ้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้หนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้ยหนึ่งอาทิตย์ได้ต้นแค่เนี้ย
อันนี้สลัดอันนี้สลัดเอผักกาดหอมครับ
สลัดโจร สลัดโจร โจรสลัด
อันนู้นอันนู้นอันนู้นประมาณเดือนหนึ่งครับ
โอ้เดือนหนึ่งยังไม่ได้กินเนาะ
โอ้โหทำไมตั้งนานเนาะ
กินได้แล้วครับ
ทำไมมันโตช้าจังเลยธรรมดาไม่ช้าขนาดนี้นี่
หน้าหนาวปะ
จริงหน้าหนาวมันชอบนะ
อืมโอ้ เดือนหนึ่งแค่แค่เนี้ย โอ้โหคำเดียวคือเดือนหนึ่ง
ไม่สมบูรณ์
นะ โตเดือนหนึ่งแค่ได้คำเดียวอ่ะ
มันมันสู้ลงในแปลงไม่ได้
มันอาหารไม่พร้อม
อืม มัน
บอกเขาทำที่บ้านนี่ลูกภรรยาไม่กล้ากินด้วยเพราะกลัวว่า มันไม่พอ ก็เลยให้แกกินคนเดียว
โอ้ย ไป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 
ไปโชว์ได้
อ้าว มันเนาะ มันเนี่ยจำไว้เฉย อย่าไปทำอะไรให้เป็นวิบากเพิ่ม อกุศลวิบากแล้วละเว้นให้ดีเชียว
เหมือนเหมือนพ่อท่านเคยบอกไว้ว่ามันคนเรามันเหมือน ตอนที่เจ็บปวดแล้วมันเกิดตายหลายรอบมากเลยค่ะ
โอ้โห
มันออกหน่วยเลยได้ไหม ออกหน่วยแล้ว
เห็นความวน
เนี่ยมันสุกเลยนะดำๆมันสุกเลยนะ
เหมือนได้ได้ใช้ธรรมะของพ่อท่านมากเลย
ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของอาตมา
ให้ต้นให้
ค่ะถ้าถ้าพ่อท่านไม่ไม่นำมานี่ก็ก็จะจะจะไม่เข้าใจอย่างนี้ค่ะ
อ่าใช่มันช่วยได้จริงๆช่วยได้คนเข้าใจแล้วมันจะช่วยได้เพราะว่าเราเจอเข้าจริงๆแล้วมันจะรู้เลยว่าโอ้ธรรมะช่วยเราได้อย่างนี้เอง
ค่ะได้รู้ว่าทำใจในใจ
อ่าทำใจในใจเป็นเนี่ยมันช่วยได้ยิ่งกว่ายานะ
ค่ะ
ยาบางทีช่วยไม่ไหว
แล้วก็ได้ได้เห็นว่าไอ้แยกกายกับแยกจิตเนี่ยมันมันเป็นยังไง จริงๆตอนตอนเจ็บปวดเนี่ยท่าน
อ่า ทำจิตให้ไม่เป็นกาย ทำกายให้ให้ทำจิตให้เป็นกายหรือทำจิตให้ไม่เป็นกาย นี่มันสลับกันแล้ว ทำจิตให้มันเป็นกายก็คือ อย่าไปให้มันรับรู้กับไปสิ่งนั้นทำจิตให้เป็นกายก็คือทำให้มันมันไปเป็นกายไปเลยกายไม่รับรู้ ทางนี้
เจ็บปวดก็สักแต่ว่าเจ็บ
เป็นพี่ช้างไว้ไม่เวทนาไง
สอนให้ท่านปล่อยให้เหมือนที่พ่อท่านเคยแนะนำให้ท่านสมณะว่าให้ให้ปล่อยอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยก็พยายามทำมันมันช่วยเรื่องความเจ็บปวดได้มากเลยนะ
อ่าช่วยได้เวลาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาช่วยได้จริงๆคนที่ไม่เจอไม่เจอยังไม่เป็นจริงๆนะยังไม่ถึงเหตุการณ์จริงเนี่ย มันไม่ค่อยจะอยากทำแต่พอถึงขั้นมันเฮ้ยมันมันเป็นแล้วนะเนี่ยมันต้องทำนะมันโอ้โหถ้าเราเคยรู้เคยอะไรได้มันเอามาใช้ได้เลย อ่า ไฟบังคับใช่เป็นไฟบังคับเลย อ่าใช่ใช่ ต้องเผชิญเรียกเรียกว่าต้องตั้งตั้งใจตั้งหน้าสู้เลยมันมันต้องต้องชนแล้วอ่ะมันไปไม่ออกแล้วอ่ะ
ได้ธรรมะของพ่อท่านเหมือนเป็นเครื่องมือในการรบเลยค่ะ
อ่าดีดีอ่าตั้งใจสู้
ส่งไป
อ่า
ถือว่าพ่อครูส่งไปรบกันแล้วกันนะนะ
รบแนวหน้าเลย
รบแนวหน้ารบแนวหน้าตอนนี้ ได้เกิดใหม่ก็โอเคแล้วรอบใหม่นี่ต้องแจ๋วกว่าเก่าแล้วรอบรอบนี้ตั้งหลักได้แล้ว
ที่พ่อท่านไม่ค่อย
ดึงดึงขึ้นลงดึงขึ้นกับลง
เป็นแว่นตาเป็นแว่นตา
ขึ้นกับลงค่ะ
ดึงดึง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นสองชั้นหายใจไม่ออกอ่า
อ้าวเข้าไปได้
รับซื้อข้าวค่ะเนี่ยรับซื้อข้าว ตอนนี้
ซื้อซื้อไปได้เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้ได้สองร้อยหกสิบแล้วค่ะท่าน
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบเอง
เป้าเท่าไหร่
ของเราตั้งเจ็ดร้อยนะ
เป้าเท่าไหร่ เป้ามันคือข้าวสดนะคะสองร้อยห้าสิบแต่ว่าข้าวสดเนี่ยเราซื้อได้สองร้อยแล้วอีกหกสิบตันเป็นข้าวแห้ง ค่ะแต่ก็ยังไม่ครบเลยค่ะมันจะมีเกษตรกรรายย่อยที่เขาเกี่ยวไม่ทันเข้าเตาอย่างแฟนพันธุ์แท้ผู้ใหญ่นาฏนะคะที่กุดเยรวนก็นัดเอามาขายวันอีกสองวันค่ะตอนนี้เขาตากแดดอยู่ก็ไม่เยอะละค่ะประมาณสามเจ้า แล้วก็เป็นญาติธรรมรอบนอกก็มีค่ะ ก็มีบางส่วนที่ต้องซื้อข้าวแห้งค่ะหลวงปู่
ไอ้นี่ รถคันใหม่ครับ
อันนี้รถคันใหม่ค่ะ
นี่ก็พ่นสีให้ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> หลอกขายงั้นแหละ ก็ทาสีขาย
อบค่ะ มันจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่ซื้อเป็นข้าวสด ข้าวสดนะคะก็ซื้อหน้าเตาแล้วก็เอาเอาเข้าเตาเลยค่ะ แล้วก็พออบเสร็จทางโรงตากเขาก็ไอ้โรงอบอะค่ะเขาก็จะส่งมาให้เราเลย
ปกติสีมัน
ค่าอบกิโลละหนึ่งบาทพร้อมค่าจัดส่ง ค่ะ ส่วนเป็นข้าวแห้งก็ก็จะแยกไว้เพราะว่ามันจะเป็นข้าวแดง ข้าวแดงตัวนี้เป็นข้าวแห้งค่ะอันนี้รับซื้อข้าวแดงแห้ง เป็นข้าวจากบ้านดอนโพศรีเมืองใหม่ค่ะ
โอ้มันมีหลายหลาย เหลี่ยมหลายมุมเหลือเกินหลายมิติหลายเรื่องเหลือเกินต้องรู้รายละเอียด อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้
หอมน้องคายจะมีนั่นน่ะ
ข้าวแห้งเหรอคะข้าวแห้งกิโลละสิบสามบาท แพงกันเยอะเลยนะอันนี้อันนี้
หอมน้องคายก็มีหอมน้องคาย
ข้าวมะลิ
สองร้อยหกสิบ
จริงๆมันเป็นกระสอบน้ำตาลนะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยกระสอบ
ใช่เหรอ
เนี่ยมิตรผลเพียวรีไฟชูก้าคนกินน้ำตาลเป็นจัมโบ้จัมโบ้
ไปโรงงานมิตรผลค่ะ
เออ
เป็นกองแล้วเขาก็เดินย่ำน้ำตาลสาย
โอ้โหอย่ามองนะเนี่ยอย่ามองนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูที่นี่
มือสอง
เคยเสร็จเลยเนี่ยนะคุณเต็มเลยนะ
เอามาอยู่ที่นี่ตรงนี้นะเก่าทั้งนั้นนะจากใหม่มาอยู่ที่นี่วันเดียวก็เก่าแล้ว
เนี่ยนะเขาไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันงอกหมด
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเพิ่ม
ดูดีสภาพดีอยู่นะครับ
เออดูท่าทางมันก็ไม่
เท่าไหร่กี่แสน
ไม่เก่าเท่าไหร่
กี่แสน
สี่แสนห้า
สี่แสนห้าจ่ายตังค์เลยไหม จ่ายตังค์แล้วก็
สี่แสนแล้วนี่เนี่ย
สี่แสน
ดูใหม่ๆอยู่นะ
ถ้าไม่ใหม่เลยล้านกว่าครับ รถมือสอง
โอ้โห เดี๋ยวนี้อะไรเงินล้านเนี่ยเนาะ เฮ้ย อ่ามันก็รู้ที่มันอ่ะ ที่นี่มันที่กิน ที่กินที่ขี้อ่ะ
ลงสีเลย
อ่า
สีให้มันกินด้วย
อ่ามันก็รู้แสนรู้ที่กินที่ขี้มัน
ไม่ต้องเสียเวลาไป รวง
เนี่ยโรงสีเรานี่ก็สบายสีมั่งไม่สีมั่งก็ไม่เป็นไรแต่ไปที่อื่นก็ดอกเบี้ยขึ้นตายเลยเนี่ยมันไล่ตูด ไม่ได้ต้องรีบสี
งานสนาม งานสนาม
เอ้ยต้องถอยแล้ว เป็นใส่ล็อก ล็อกหมดเลย
ออกตรงนี้ก็ได้เนี่ยออกตรงนี้ก็ได้ครับ
วันนี้
ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่กับมันเห็น
เออนี่
เห็นเปิดเห็นเปิดอยู่ตะกี้นี่
ก็เข้ามาตรงนี้นะเมื่อกี้
ไม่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 เราออกตรงนี้
แล้วเข้ามาตรงนี้ เมื่อกี้เราก็เดินเข้าตรงนี้
มันจะรู้ออกตรงนู้นได้ใช่ไหมจะรู้ได้นี่
มันจะไหวเหรอมันก็รกๆนะ
ทะลุได้ทะลุได้อยู่ทะลุได้
รกๆอยู่อะ อะไร
พันแล้วแต่
ข้าวเหนียวพันเล้าแตกทำไมเราไม่ปลูกอีกครับ
มัน กินไม่ค่อยอร่อย
อ๋อ
มันแซ่บ ของน้องคายไม่ได้
มันบดแซ่บ
ทำไมต้องเล่าแตกไม่อร่อยได้ไง
เอาไปทำไอ้แป้งได้อย่างเดียว
เอาเดินไปดูไอ้นี่หน่อย
ความน้องคายนี่มัน
โรงนี่อุตส่าห์สร้างขึ้นมาตั้งโรงบักใหญ่เลย
นุ่มกว่า คนกินข้าวคนกินข้าวเหนียวก็มีพบในความนุ่มความนุ่ม
ทีนี้หอมมะลิเราอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
อ่า
โอ้โห
เมื่อไหร่ก็หอมมะลิก็อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ได้อันดับหนึ่งไม่ได้อันดับหนึ่งมานานแล้วนะคะ
มันมีข้าวเวียดนามอะไรมาแซง
เฮ้ยมันหนึ่งอยู่เลยแต่คนมันไม่ยกขึ้นมาเฉยๆมันอันดับหนึ่ง
แสดงว่าพันธุ์ข้าวของเรานี่สุดยอดอยู่แล้ว
โอ้ลงหลวงพ่อถอ
นี่โอ้
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของ
อาณาจักร อาณาจักร อาณาจักรไปอาณาจักรมันเว้ย
ผมต่อ
โอ้นั่นรถอะไรนะครับแปลกจัง
นะอนุรักษ์ของเก่าเห็นของเก่าที่ไหนเก็บไปหมดเลย
นั่นรถเกี่ยวข้าวป่ะ
ไอ้นั่นรถไอ้ตีดิน
อ๋อรถตีดินโอ้ย
เป็นเป็นแน่อยู่หรือเปล่าล่ะหลวงพ่อ ฮะอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นเป้งของเราไปไหนอ่ะ
พ่อรักษาเอาไป
อาณาจักรไปอาณาจักรมัน
กลับก็
พ่อทำไมลอกเสื้อออกหมดเลยรถคันนี้
โอ้โหมัน
เหลือแต่ในเหลือแต่ไอ้ซี่โครงมัน
มันเละ มันเละจริง
มันเละเลย
โอ
ๆเออ้ไทยประดิษฐ์นี่ระวังอย่างหนึ่งเออเมื่อเราได้ดูข่าวรถเกี่ยวข้าวคนเขาทำเอง
ย
ปรากฏว่าตอนกลางคืนมันหนาวเลยเนี่ยเพื่อมันเข้าไปพัน ตายเลย ไม่ได้สู
ต้องระวังระบบพวกนั้น
มันจะไปเกี่ยวเสื้อเกี่ยวกางเกงอะไรเงี้ย
มันไม่มีมันไม่มีอะไรคุม
เออของเราคิดกันเองขึ้นมาเนี่ย
ไม่มี ไอ้ safety
โอ้เสียดายเนี่ยอุตส่าห์คิดรถคันนี้ขึ้นมาเอง เจ้าของสูตรตีตาย
โอ้
เสียดาย
โอ้โหนี่กินตะขาบมันเหรอเนี่ย
สีขาว
เป็นบางตัว
มาเสริมแขววอง
เขียวน้อง
แขววองเอาแขวมาเสริม
เงียบเงียบ
ตั้งแต่เริ่มนะอโศกใหม่ๆนะ
อะไรฮะชื่ออะไรฮะเนี่ย
ต่อหางมัน
ไปเห็นไอ้เทเลอร์เขาสักอันก็โอ้เราน่าจะได้สักอันนะเทเลอร์ เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ก่อนนี่ใหม่ๆเรายังนึกโอ้ยแต่ก่อนนี่เราไม่มีวาสนามีเทเลอร์สักอัน เดี๋ยวนี้โอ้โหเขะขะ เต็มไปหมดรก
มีเฮือนะครับมีเฮือนะ
มันจะ มีขั้น
เศษขยะ
ขั้นมา
เหือแห้ยัง
ดีน้ำยังไม่ท่วมยังไม่เห็นความสำคัญ
เศษขยะนั่นเนี่ย
พอน้ำท่วมเราหากันวุ่นเลย
นั้นเป็นเจ็ดนะครับนั่นเป็นเจ็ดนั่นน่ะ
หมดอายุยกใช้งานแล้ว
หมดยุคเลย
กลายเป็นฟืนเลย
ฟืนท่าเดียวเนี่ย ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าไม้ไม่ดีก็ไม่ทำหรอกมันไม่ทน
ครับ
เสียเวลาไปเจียนไป
พุ่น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 นะกองอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นทั้งเทิงพุ่นนะพุ่นนะ
อันนี้ท่านฟ้าไทย
เรือไม่หายครับ เนี่ยพูดทำให้
นี่เรือเรือไม่หายนี่ไม่ใช่ชิบหาย
เรือหายนี่ชิบหายหมดเลย
ไม่ใช่ชิบหาย
วอยวอยวอด
ชิบหายว่าย วอด